สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมก็จะแนะนำตู้ load center DIN rail แบบ main lug ให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton Electric ประเทศไทยจำกัดด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้ครับ ตู้ load center แบบ DIN rail นั้นนะครับก็จะเป็นตู้ไฟฟ้าที่ใช้งานคู่กับ Breaker ลูกย่อยแบบ DIN rail เท่านั้นครับ โดยตู้ load center แบบ DIN rail นะครับลักษณะการใช้งานนั้นก็จะเหมือนกับตู้ load center แบบ Plug On ครับก็คือจะใช้งานกับระบบไฟฟ้า 3 เฟส สี่ สาย ที่พิกัดแรงดันไฟฟ้า สองร้อยสี่สิบทับสี่ร้อยสิบห้า โวลต์ เอ ซี ครับ ซึ่งสามารถนำไปใช้งานได้ทั้งบ้านพักอาศัยขนาดใหญ่ อาคารสำนักงาน และโรงงานอุตสาหกรรมเป็นต้นครับ ตู้ load center แบบ main lug นะครับก็จะเป็นตู้ไฟฟ้าที่จะไม่มี main breaker ของตู้ครับดังนั้นจึงนิยมนำไปติดตั้งยึดกับผนังอาคารใกล้ๆกับแผง main switch ไฟฟ้าแรงต่ำตู้ MDB ครับ เมื่อเปิดฝาตู้ออกมานะครับอุปกรณ์ภายในตู้ก็จะประกอบไปด้วยส่วนของ busbar ครับ busbar neutral และ busbar ground ครับ โดยส่วนของ busbar นั้นนะครับตู้ load center DIN rail แบบ main lug ของยี่ห้ออีตันในรุ่นนี้นะครับก็จะทนกระแสไฟฟ้าได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ แอมแปร์ครับ ซึ่งแนะนำว่าขนาดของ circuit breaker ที่ควบคุมตู้ load center แบบ main lug นี้นะครับควรมีขนาดพิกัดกระแสไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ แอมแปร์เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานครับ ซึ่งถ้าเป็นตู้แบบ plug on ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับก็จะมีรุ่นที่ busbar นั้นทนกระแสได้ หนึ่งร้อย แอมแปร์และรุ่นที่ busbar ทนกระแสได้ สองร้อยห้าสิบ แอมแปร์ครับ ในการติดตั้งสายเมนของตู้ load center แบบ main lug นั้นนะครับสายเฟสที่หนึ่งเพื่อนๆก็ต่อเข้ากับ busbar ที่อยู่ตำแหน่งซ้ายมือครับ และสายเฟสที่สองก็ต่อกับ busbar ที่อยู่ตำแหน่งตรงกลางและเฟสที่สามก็ต่อกับ busbar ที่อยู่ตำแหน่งขวามือครับ เพื่อนๆสามารถสังเกตได้จาก mark ที่ทางผู้ผลิตนั้นแสดงกำกับไว้ให้ได้ครับ ภายใน busbar นะครับทางผู้ผลิตก็จะมีการ balance เฟสไว้ให้ที่ช่องวงจรย่อยเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆก็สามารถสังเกตได้จากแถบสีที่แสดงกำกับไว้ที่ช่องวงจรย่อยได้ครับ ซึ่งจำนวนช่องวงจรย่อยนะครับปกติก็จะมีจำหน่ายขนาด สิบแปด ช่อง จนถึงขนาด สี่สิบสอง ช่องครับ ส่วนสาย neutral นะครับก็จะต่อสายเข้าที่ busbar neutral ครับ และสาย ground นะครับก็จะต่อสายเข้าที่ busbar ground ครับ ส่วน circuit breaker ลูกย่อยแบบ DIN rail นั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้งานได้ทั้ง circuit breaker แบบ หนึ่ง pole และ สาม pole ครับ และยังสามารถใช้งาน circuit breaker แบบกันไฟดูดไฟรั่ว RCBO 1P+N ก็ได้เช่นกันครับ โดยวิธีการติดตั้ง Breaker ลูกย่อยนะครับก็ทำได้ง่ายๆครับที่ด้านหลังของ Breaker นะครับก็จะมีจุดยึด Breaker กับรางครับ โดยการติดตั้งนะครับก็จะใช้ Breaker ลูกย่อยเข้ากับ busbar ในช่องวงจรย่อยนะครับแล้วก็ขันน็อตที่ Breaker ให้แน่นครับ ส่วนการติดตั้ง Breaker กันไฟดูดไฟรั่ว RCBO 1P+N นั้นนะครับ ที่ด้านหลังนั้นก็จะมีจุดยึด Breaker กับรางครับ โดยการติดตั้งนะครับ เพื่อนๆต้องสังเกตขั้วทางด้านไฟเข้า ต้องต่อเข้ากับ busbar ครับ ส่วนสาย neutral ที่ติดมากับอุปกรณ์นะครับ ก็ต่อสายไปยัง busbar neutral ครับ ส่วนการติดตั้ง Breaker ลูกย่อยแบบสาม pole นั้นนะครับ ที่ด้านหลังก็จะมีจุดยึด Breaker กับรางครับ โดยในการติดตั้งนะครับ เพื่อนๆควรให้ Breaker นั้นอยู่ในช่องวงจรย่อย แอล หนึ่ง แอล สอง และ แอล สาม ครับ ส่วนการต่อสายวงจรย่อยออกจาก Breaker ลูกย่อยหนึ่ง pole ออกไปใช้งานนั้นนะครับ Breaker ลูกย่อยที่ต่ออยู่ในช่อง แอล หนึ่ง เพื่อนๆก็ควรใช้สายลายในเส้นสีน้ำตาลนะครับ ส่วนถ้าเป็น Breaker ที่ต่ออยู่ในช่อง แอล สอง นะครับ เพื่อนๆก็ควรใช้สายลายในเส้นสีดำครับ และถ้า Breaker ลูกย่อยที่ต่ออยู่ในช่อง แอล สาม นะครับ ก็ควรใช้สายลายในเส้นสีเทาครับ ส่วนสาย neutral นะครับ ก็จะต่อสายออกจาก busbar neutral ไปใช้งานครับ และสาย ground นะครับ ก็จะต่อสายออกจาก busbar ground ไปใช้งานครับ ส่วนการต่อสายวงจรย่อยออกจาก Breaker RCBO หนึ่ง พี บวก เอ็น ไปใช้งานนั้นนะครับ สายลายนะครับเพื่อนๆก็จะต่อสายออกจากขั้วทางด้านไฟออกที่ Breaker RCBO ครับ ส่วนสาย neutral นะครับก็จะต่อสายออกจากขั้ว N ที่ RCBO ครับ ส่วนสาย ground นะครับเราก็จะต่อสายออกจาก busbar ground ออกไปใช้งานครับ และ Breaker ที่ต่ออยู่ในช่อง แอล หนึ่ง นะครับ สายลายที่ต่อออกไปใช้งานก็ควรใช้สายเส้นสีน้ำตาลครับ และถ้า Breaker ที่ต่ออยู่ในช่อง แอล สอง นะครับ ก็ควรใช้สายลายในเส้นสีดำ และถ้า Breaker ที่ต่ออยู่ในช่อง แอล สาม ก็ควรใช้สายลายที่ต่อออกไปใช้งานในเส้นสีเทาครับ ส่วนการต่อสายลายออกจาก Breaker ลูกย่อย สาม pole นะครับ ในขั้วที่ต่อเข้ากับ แอล หนึ่ง นั้นเพื่อนๆก็ควรใช้สายลายในเส้นสีน้ำตาลครับ ส่วนช่องที่ต่อในขั้ว แอล สอง ก็ควรใช้สายลายในเส้นสีดำครับ และในขั้ว แอล สาม นะครับ ก็ควรใช้สายลายในเส้นสีเทาครับ ส่วนสาย neutral นะครับ ก็ต่อสายออกจาก busbar neutral และสาย ground ก็จะต่อสายออกจาก busbar ground ไปใช้งานครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton Electric ประเทศไทยจำกัดด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Eaton นะครับ ก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้จากลิงก์ที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are Lord supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.